สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านถ่ายเอกสารหน้าโรงพยาบาลศรีสังวรนะครับมาติดกล้องวงจรปิดจำนวนแปดตัวเป็นยี่ห้อของต้าหัวนะครับเป็นกล่อง เป็นรุ่น เอ ไอ นี่ เอ ไอ A ไหม เอ ไอ กล้องเป็นยี่ห้อ ต้าหัวเหมือนกัน บันทึกภาพบันทึกเสียง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสีกลางคืนด้วยนะ ให้ดู นี่ นี่ครับ การติดตั้ง นี่เลยหนึ่งตัว เอาเครื่องบันทึกไว้ตรงนี้ นะ หน้างานก็ประมาณเท่านี้ อย่างนี้ติดสี่ตัว สี่ตัวเลยล่างเลยเรื่องของเก่าออก โอเคครับเดี๋ยวมาดูการจบงานเป็นไง บ๊ายบาย ตอนนี้เวลา บ่ายโมง ยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ติดตั้งไป เดินสายเสร็จหมดแล้วติดกล้องเสร็จหมดแล้วนะครับ มาดูกัน สายลงมาล้างหมดละ นี่ช่างต้นกำลังขึ้นสายแรง นิดนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะ นอกอีกตัวหนึ่ง ในตัวหนึ่ง ใช้แบบหนีบใช่ไหมนิด ใช้แบบหนีบ ทำไมใช้แบบหนีบอ่ะ แน่นกว่าใช่ไหมแน่นกว่าที่คันเขาใช่ไหมแน่นกว่าเขาเรียกว่าไอไอตัว บี เอ็น ซี เนาะ เอออันนี้เป็น บี เอ็น ซี แบบหนีบ อ่ะให้ทำมาดูบีบยังไง อ่าหนีบตัวเองก่อนหนึ่งตัว เสร็จปุ๊บปอกอยู่ข้างล่างเนาะ อ่านี่คือการหนีบสาย การหนีบสายเรียกว่าสาย บี เอ็น ซี อ่า ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดติดกับช่างอื่นนะลองดูดิว่าเออสายแล้วแน่นไหมอะไรไหมถามช่างดูดิเป็นแบบหนีบไหม เห็นช่างอื่นกับแบบหนีบเนี่ยคุณหนีบแบบเหมือนช่างคนนี้ไหมลองถามดูนะครับลูกค้าเห็นในคลิปผมนะ เอา เอาละ บีบบีบแรงๆบีบดูเลยอ่า นี่การหนีบหนีบสายเนาะ ปึ๊บอ่าโอเคลองลองขยี้ดิลองดึงดิหลุดไหม ไม่หลุดนะ โอเค ประมาณนี้ เสื้อสีส้ม แจ๊ดเลยชัดเจน กล้องตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยลูกค้าผมอะ เขาทำแท่นไว้ให้ผมละอ่าผมจำเป็นจะต้องติดติดตามที่แท่นที่เขากำหนดไว้นะครับนี่ ก็โอเคอยู่ เห็นไหมเห็นแท่นไหมแท่นสีดำเนี่ยผมได้คนติดลูกค้าติดไว้ให้ละผมแค่มาติดกล่อง แล้วก็ติดยึดกล้องอ่าตรงนี้ ลูกค้าบอกไม่ต้องเดินท่อเดินอะไรมากมาย รัดรัดไปเลย ให้ดูนะครับ นี่ อ่าอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้เด่นหนึ่งตัวเห็นไหม อยู่ข้างในอยู่ตรงกลางหนึ่งตัว ไม่ต้องเดินท่อผมละ อีกตัวนึง ตอนนี้ตัวนึง แต่เนี่ยเดินท่อให้ เนี่ยเดินท่อให้ลูกค้าเส้นเนี้ย เนี่ย เนี่ย โอเคใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่ากล้องอ่ะ ภาพจะออกมาแบบสดใสขนาดไหนนะครับชัดขนาดไหนเดี๋ยวมาดูอีช็อตกันครับ เดี๋ยวผมขอช่วยน้องทำงานก่อนดีครับ ก็ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ กับกล้องวงจรปิดแปดตัวที่ร้าน น้องแอนก๊อปปี้เดี๋ยวมาดูผลงาน ต้นเตรียมนับด้วยเตรียมนับด้วย ต้นเตรียมนับ โอเคครับอันนี้กล้องทั้งหมดแปดตัวนะครับนี่เลยสีเป็นแบบนี้เลย ด้านใน มีเสียงบันทึกด้วยต้นต้นนับด้านข้าง เสียงจะออกด้วยนะครับ นับ เสียงออก โอเค ตัวอย่างกล้องก็ประมาณตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็มาเครื่องบันทึก เครื่องบันทึกมีแหล่งจ่ายไฟฟ้ามีเบรกเกอร์มีปลั๊กเสียบอะแดปเตอร์มาเลี้ยงเครื่องบันทึกนะครับก็ผลงานก็ประมาณนี้ มีต่อสายแลนอะไร เรียบร้อยกล้องตัวอยู่นู่น อยู่นู่น แล้วก็อีกตัวนึง ด้านแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย ลูกค้าเขาทำฐานบอก เวลา ผมชอบรถสาย เป็นไงครับ โอเคครับขอจบ การ พรีเซนต์งานเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ